สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมพบกับ
ไผก่อหาทองค่ะ
ครับ
ช่องหมอลำมักจ่ม Official ครับพี่น้อง
ผาแดงเป็นไผเนาะผาแดงเนาะ
อ่าผาแดงนี่ก็ได้แก่นายสุทธิพัฒน์มโนเรือง
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบุญประเพณีนะครับผมทาง ภาคเหนือนะครับ
นะครับนางไอก็ได้แก่นางสาว
บ่คิดว่าทางภาคเหนือก็สิมีคือทางบ้านเราพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเป็นบุญอิหยังนะครับ
ทัชยนุชชัยชนะ นะครับ ขบวนที่
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย
นี่อ่า
ทางภาคเหนือก็มีบุญบั้งไฟคือจั่งทางกาฬสินธุ์สารคามขอนแก่นตั่วนี้พี่น้อง
มีมีส่วนรถ มาอีกสองตัว
อันนี้เป็นบุญบั้งไฟอยู่
โอ้โอ้มีตัวลาง
ตรงโต๊ะตัวหลัง
ที่ บ้านปางมดแดงพี่น้อง
อ่า
อำเภอเชียงคำนะครับผม
นี่ก็มาวันนี้หมู่สิบนี้มาแบบสไตล์เรียบร้อยนะครับดูที่องค์ไปเนียมเตรียมตัวดีมากเลย
จังหวัดพะเยานะครับพี่น้อง
ไม่ยังล่ะนี่
เออ
งานน้ำงานน้ำกลนเป็นอย่างน้อยเนาะ
แม่นเลยเนาะ เออนะทั้งสองตัวสองงามสองสาวงามในเดือนน่ะอ่าปลาหมแดงสาวนะครับ
อันนี้มาแต่หัวอยู่นะคะ
ครับพี่น้อง
หางยังบ่มาเถื่อ
ตางึดคือหยังพี่น้อง ผมก็บ่คิดว่าสิมีบุญบั้งไฟเดะอยู่ทางภาคเหนือแหม อันนี้อยู่จังหวัดพะเยานะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง มีมีฮอดอุลตร้าแมนบาด
ค่ะสำหรับผู้ถือป้ายของบ้านปางมดแดงหมู่ที่สิบนะคะ ได้แก่เด็กหญิงกศิลาปกีน้ำหังนะคะ แล้วก็นายลามินปกีน้ำหังนะคะ เป็นพังขี้วสันเพิ่นว่าเอ๊ะจำได้ว่าปีที่แล้วนี่ เป็นผาแดง ปีนี้มาเป็นพังขี้คือเป็นจังใดเนาะบัดที่นี่เนาะปีกายเป็นผาแดงวสันเพิ่นว่า ปีนี้ลองเป็นพังขี้เบิ่งกันนะวสันเพิ่นว่า
นี่ครับพี่น้องเวทีการแสดงของหมอลำเจริญศิลป์ของเราก็จะอยู่ตรงนี้
ค่ะส่วน ผาแดงนะคะก็เลยว่าไปแล้วแม่นบ่ค่ะไผก็
จ้าอ่
นะครับพี่น้อง
ผาแดงมันไผก่อ
า ผาแดงนี่สุทธิพัฒน์มโนเรืองนะครับ แล้วก็นางไอก็ธัญชนุชชัยชนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเวทีทำการแสดงของทีมงานหมอลำเจริญศิลป์นะครับพี่น้องหมอลำทำนองกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง
นี่ก็ผู้นำหมู่บ้านก็พ่อหลวงถาวรยุบลนิดนะครับท่านสมปองมาสมแล้วก็ประธานแม่บ้านคุณออนวีนายุบลนิดนะครับ
มื้อแลงเราแสดงอยู่ที่นี่นะครับพี่น้องเรา นะครับเดินทางมา700 เกือบ800 กิโลนะครับพี่น้องเรา
ครับซึ่งขบวนนะก็จะมาในขบวนของการฟ้อนของเยาวชนนะครับ แล้วมีนายพังคีควาย
วันนี้ใช้เป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับบ่แม่นเวทีของวงนะครับพี่น้อง
อ่าห้าควายชนคุณรักชุด Power Ranger เออ
แล้วไปกันเห็นบ่
ทีมงานก็เดินทางนะครับพี่น้อง
ดู
เดินทางมาตั้งแต่
ขบวนรถซาเล้ง
เมื่อวานนะครับพี่น้อง
อ่า
ตั้งแต่เมื่อวานตอน9โมงเช้ามาถึงที่พะเยาก็ประมาณตีหนึ่งครับพี่น้องก็แวะทำบุญวัด พระพุทธชินราชนะครับ ผมจังหวัดพิษณุโลกนะครับ พี่น้องเรามื้อนี้ก็สิเป็นมื้อทำการแสดงนะครับ แต่ว่าก็ยังงึดงึดอีหลีเดะพี่น้องที่แรกผมคิดว่ามันเป็นบุญอิหยังซั้นเดะ
ค่ะ เดินเข้ามานี่นะคะ เป็นขบวนของบ้านปางมดแดงหมู่ที่เก้าผู้ถือป้ายนางสาว
มาได้แต่เป็นบุญบั้งไฟนะครับพี่น้องเรา ของซื้อของขายเยอะมากครับพี่น้อง หลายแรงครับพี่น้อง
กมลพร ประเสริฐสังนะคะ
คนก็หลายแรงนะครับ แต่ว่าที่ไปเซอร์เวย์มาคือ
ผาแดงเป็นไผเนาะผาแดงนี่เนาะ
เพิ่นว่าคน อ่า บุญบั้งไฟน่ะหลาย หลายแรงพี่น้อง เพิ่นว่าคนเบิ่งหมอร้องหมอลำน่ะหลายแรงนะครับ
ครับนี่ สำหรับผู้ที่ทำหน้าที่ถือป้ายใช่ไหมครับเจริญพรประเสริฐสรรเนาะอ่าผาแดงก็อ่านายวรวิทย์นะครับอ่าวรวิทย์ทวีโชตนะครับอ่านี่ก็
ค่ะ ส่วนนางไอนะคะ
ครับนางสาว
นางสาวทีคำพรแนวทองค่ะ
ที่คำพ่อ อ่า ครับผู้นำจุดก็พระหลวงอาทรตู้ทองครับก็คนเป็นศรีมักสุไลครับสบตนะครับคุณสมัยศรีทองนะครับ
ป๊าดพี่น้อง พี่น้องทางเหนือก็มีแต่ผู้
ก็มีป้ายหมู่บ้านเข้ามาก่อนอันดับแรกนะครับก็เป็นหลังจากนั้นก็เป็นป้ายของขวัญหมู่บ้าน
หน้าตาดีดีตั่วล่ะเนาะมีแต่ผู้ต๊ออ๊ะอยู่
ค่ะมีพานเอ่อพุ่มเงินพุ่มทองนะคะพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าพานดอกไม้ธูปเทียน
ครับมามีขบวนตุงนะครับคำขวัญปางบัวแดงหมู่เก้านะครับ มีคำขวัญหมู่บ้านเขาก็มีอยู่นะครับ
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์อ่าหลวงพ่อองค์ใหญ่วัฒนธรรมไทยอีสานนะครับ แม่น้ำอิงไหลผ่านเรื่องเรืองานบุญบั้งไฟ สลาบน้องน้ำนามไกลผ้าไหมมัดหมี่ทอมือนะฮะนี่นะครับก็มีพาน
ค่ะ มีขบวนดอกไม้เนาะมีถือพานพานเงินพานทองเพิ่นว่า
จากอ่า จากกลับมาในสายสวยงามครับปีนี้โอ้โห
ค่ะแล้วก็ตามด้วยกลุ่มท่อผ้าไหมปางมดแดงผู้ถือป้ายกับผู้งามงามเนาะ
จ้าอ่า ผู้ใดนอ อ่ากลุ่มทอผ้าไหมปางมดแดงนะครับ
อ่า
พี่น้อง
ถือผ้าถุงไหมผ้าสลงไหมนะคะผ้าเข้ามาหรือว่าผ้าผ้าดาม
อ่า ผ้าด้าม
อ่าผ้าดามถ้าคนอีสานเอิ้นง่ายๆก็คือผ้าดามเนาะแต่คันเอิ้นก็คือผ้าเขามา
ครับ ครับก็คือ อ่า
อ่าหาบเงินหาบทองนั่งหาบ
ผ้าขาวม้าผ้าแพรด้าม
หับเงินนางหาบ
ปฏิโท อ่า อันนี้เอา
คนหลายแรงครับพี่น้องครับ
อันนี้มือว่านไปมือว่านแต่เขาเจ้า
อู้
เออ
ก็หาบ
ตาสะออน
ปลาหาบเออ
อ่าวันพืชมงคล
แนวอยู่แนวกินก็บ่อึดนะครับ
มันเป็นมงคล
พี่น้องเรา
มือนี้บ้านปังมดแดงของเฮากะ
อันนี้ก็หาบ
หาบเพื่อกัน
อันนี้เป็น
เออ
ค่ะ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศภายใน
หาบผลไม้หลากไม้นะ
หาบ
งาน
หาบกล้วย
ผลหมาก
นะครับ
หาบ
ลากหาบบักบักม่วงบักอือ
อ่าบักห่วง บักอื้อเออ
บักฮุง
บัก บักฮง
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ
มะเขือมะเขือ
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ
บักเขือบักกะม่วง
มะเขือมะม่วง
ขบวน
บักกะม่วงบ้านหมู่หกกับบ้านหมู่ที่
สวยงาม ก็
โอ้ย
เก้า
สิบ่แตกต่างจาก
สีบ่เหมือนกันว่ะ
นี่บอกคือกันนี่มองเส้นก็มอง
ทางบ้านเราปานใดแต่ว่าก็สิมีความแตก
เออมองเข้มมอง
อ่อน
ต่างอยู่เล็กน้อยนะครับ
อ่อนนี่ล่ะ
พี่น้อง
โอ้ มาปีท้ายนี่นั่นเลยเนี่ยโอ้ยพ่อใหญ่ในป่าบ่เนี่ยแต่จักดอจักดอเนี่ยดังหวานแหดูหน่อยนี่อ่าเนี่ยนะครับ
อ้าว วานโซ่กันนะ
หวานซ่อนหน่อยเนี่ยเออนี่นี่
เอาเอาจักบาทเอาจักบาท
ขอจักบาทหนึ่งอ่ามาแล้วมาแล้วนะครับนี่จากหมู
นะครับพี่น้องบัดนี้ผมก็สิหาแนวกินเด้อบัดพี่น้องเราหาเลาะหาแนวกินนะครับ
่ที่ เก้านะครับ
นี่นะครับพี่น้อง
ไป
นำโดยท่านเอ่อผู้หลวงอาทรตู่ทองนะคะ
คือกับข้าวเยอะมากพี่น้อง กับข้าวกับน้ำหลายแรงครับ
โอ้นะครับงอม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 เต็กกินใส่ไว้ก่อนเต็กกินใส่ไว้ก่อนปลา
เอ่อปลาข้าวไง
ปลาเข้าปลาเข้าใหญ่มันจะออกไปไหนเอ้ย
ปลาข้าวหรือปลาคอ
ปลาคอ อ่าระวังปลาเจ้าโตมาเด้อ
นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศ
อ่ากดไปกดมาโอ้ยปลาในใหญ่แล้วอะ
แดดก็บ่แรงเพราะบ้านเราเพราะว่าภูเขามันหลายนะครับพี่น้อง
อ่าโอเค นะครับเอาละขบวนหมู่เก้านะครับเข้ามาแล้ว
ย่างหมูย่างหยังโอ้แต่สะออนนะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องเบิ่งบรรยากาศบุญบั้งไฟส่ำนี้นะครับเดี๋ยวเราจั่งมาพ้อกัน
อ่ารถพาแดงนั่งไอของขับบอลหมู่เก่านะคะก็ได้
คลิปหน้านะครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีครับ
มาจอดในสนาม อ่าโรงเรียนปางปังมดแดงแล้ว.